สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ 17 กันยายน 2568 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน งวดใหม่แล้วนะครับ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 3 ตัว สูตรตำราโบราณของเจ๊ไลไลพัทยา สูตรนี้งวดก่อนหลุดนะครับ คำนวณได้ 029 หวยออก 646 สำหรับงวดใหม่ สูตรนี้ของอาจารย์ได้ 798 ทุกท่าน 798 แนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 3 ตัวสูตรตำราโบราณนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางสายวิ่งออกกำลังกายเลขเด่นแบบ 2 ตัวของแอดหนาวน้ำค้าง งวดที่ผ่านมาเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 8 กับ 1 เลข 8 ก็ลงไปด้านล่างนะครับ หวยออก 646 58 ทางเดินเลขของอาจารย์ 6 งวดหลังสุดนี้เข้าทั้งหมดเลยนะครับ ใครชอบดูสถิติก็แคปหน้าจอใบนี้ไป สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 1 เดือน 10 ปี 2568 เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 5 กับ 0 ทุกท่าน 5 กับ 0 แนวทางเด่น 2 ตัวสายวิ่งออกกำลังกายของแอดหนาวน้ำค้าง ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวของแอดประชา งวดที่ผ่านมาเจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 4 4 ก็ไปด้านบนนะครับ เข้าหลัก 10 หวยออก 646 58 นะครับ ทางเดินเลขของอาจารย์ 4 งวดหลังสุดหลุดไป 1 เข้า 3 สำหรับงวดใหม่ 1 ตุลาคม อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 8 นะครับ ก็มาลุ้นกันทุกท่าน 8 จะมาไหม แนวทางเด่นตัวเดียวของแอดประชานะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียว ของอาจารย์วันชัยนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้เลข 4 4 ก็เข้าหลัก 10 นะครับหวยออก 646 สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือนะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลข 9 ทุกท่านคำนวณได้เลข 9 วันที่ 1 เดือน 10 ปี 68 นะครับ แนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียว ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นรสนของ B&Y นะครับ เลขเด่นแบบ 2 ตัว งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายเจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 3 กับ 4 เลข 4 เข้าหลัก 10 นะครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 1 กับ 2 ทุกท่าน 1 กับ 2 ตามนี้ครับ ใบเก่ากับใบใหม่ แนวทางเด่นรสน เลขเด่นแบบ 2 ตัวของ B&Y งวดใหม่ได้ 1 กับ 2 ต่อมาจะเป็นแนวทางวิน 2 ตัวด้านบนของแอดขุนพี่พรนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือ แถวด้านบนนะครับ 16 เดือน 9 ปี 2568 อาจารย์คำนวณได้ 1 2 4 5 6 8 นะครับ ก็มีเลข 4 กับเลข 6 ทุกท่านที่เข้าหลัก 10 กับเข้าหลักหน่วยนะครับหวยออก 646 สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ วันที่ 1 เดือน 10 เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 1 2 4 5 8 9 ทุกท่าน 1 2 4 5 8 9 แนวทางวิน 2 ตัวบนนะครับ มาต่อกันที่แนวทาง 10 บนของแอดเอกเมืองย่าเลขเด่นแบบ 3 ตัว งวดที่ผ่านมามีเลข 4 นะครับ เข้าหลัก 10 เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 1 4 5 สำหรับงวดใหม่ อยู่ด้านล่างนะครับคำนวณได้ 812 ทุกท่าน 812 ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นล่าง V4 ของแอดชวโรจน์นะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่าน มีทั้ง 5 มีทั้ง 8 นะครับหวยออก 58 งวดก่อนหน้านั้นก็มา 2 ตัวนะครับ งวดที่ออก 31 สำหรับงวดใหม่เด่นล่าง V4 ของอาจารย์คำนวณได้เลขเด่นตัวเดิม ก็คือ 4 5 6 7 8 ทุกท่าน 4 5 6 7 8 นะครับ แนวทางเด่นล่าง V4 ของแอดชวโรจน์ ต่อมาก็เด่นล่าง V5 สูตรนี้งวดก่อนหลุดนะครับทุกท่าน ไม่มี 5 ไม่มี 8 นะครับ สำหรับงวดใหม่ได้ 4 5 6 7 8 ทุกท่าน ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไป ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้นะครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างแบบ 4 ตัวของอาจารย์บุญมี งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับ มีเลข 8 ทุกท่าน หวยออก 58 นะครับ สำหรับงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่าง เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 5718 นะครับ 5718 งวดประจำวันที่ 1 เดือน 10 ปี 2568 แนวทางเด่นล่าง 4 ตัวสูตรเก่า มาต่อกันที่แนวทางชุดเต็มล่างของแอดโจนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่อทุกท่าน มี 58 ตรงๆ นะครับ หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไป ทางเดินเลขโดยรวมของอาจารย์ 4 งวดหลังสุดหลุดไป 1 เข้า 3 สำหรับงวดใหม่ก็คือ 2 ใบด้านบนนะครับ ใครชอบแนวทางของอาจารย์ก็ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอาทุกท่าน แนวทางชุดเต็มล่างของแอดโจ ต่อมาก็จะเป็นชุดกำลังวันของแอดทะเลใจนะครับ งวดที่ผ่านมาลงไปด้านล่างนะครับ มี 58 ตรงๆ ทุกท่าน หวยออก 64658 ทางเลขของอาจารย์ 5 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยนะครับ เข้าทั้งหมดเลย สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับ เลขกำลังวันพุธ สูตรวินของอาจารย์คำนวณได้ 2 3 4 5 6 8 นะครับ แล้วก็ 2 ตัวอยู่ด้านล่าง เก่งได้หมดนะครับ สูตรกำลังวันของแอดทะเลใจ วันที่ 1 เดือน 10 นะครับ ปี 2568 ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง 2 ตัวด้านบนชุดเต็มของแอดสตางค์นะครับ งวดที่ผ่านมาใบตรงกลาง แนวทางของอาจารย์มี 46 ตรงๆ นะครับ งวดก่อนหน้านั้นก็มี 56 ตรงๆ ทุกท่าน งวดที่ออก 356 31 สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ วันที่ 1 เดือน 10 ปี 2568 แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ตามนี้นะครับ สูตรคำนวณ 2 ตัวด้านบนชุดเต็ม มาต่อกันที่แนวทางจับชุด 2 ตัวจากนิตยสารคู่มือเสี่ยงโชคหรือว่าปกเขียวนะครับ จัดทำข้อมูลนี้โดยแอดฝน งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ ทุกท่านมี 46 นะครับ ไปบนตรงๆ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ ไปบนมี 56 ตรงๆนะครับ งวดที่ออก 356 แล้วก็งวดที่ออก 865 63 อันนี้ก็มี 56 ไปบนเข้าตัวกลับนะครับ งวดใหม่ก็คือ 3 ใบด้านบนนะครับ วันที่ 1 เดือน 10 ปี 68 นิตยสารคู่มือเสี่ยงโชคคำนวณได้ 145 736 นะครับ แล้วก็ข้อมูลชุด 2 ตัวที่แอดฝนคำนวณได้ก็อยู่ด้านล่างทุกท่านเก็งได้หมดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสน.ด้านล่างของเณรน้อยนะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 036 789 นะครับ 036 789 ต่อมาก็ลงแต้มของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับ แต้มล่างงวดก่อนใบตรงกลางก็เข้านะครับ มีแต้ม 3 5 กับ 8 ได้ 3 งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ 3 กับ 4 ขออภัย 3 กับ 1 ได้แต้ม 4 นะครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ วันที่ 1 เดือน 10 อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 012 467 นะครับ แนวทางแต้มล่างของเณรน้อย 012 467 นะครับ ต่อมาก็ลงสูตรคำนวณตัวดับของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับ ใบนี้ดับ 10 ล่าง เณรน้อยคำนวณได้เลข 6 ต่อมาก็ดับหน่วยล่าง เณรน้อยคำนวณได้เลข 8 นะครับ มาต่อกันที่แนวทางดับล่าง สูตรนี้งวดที่ผ่านมาอีคิวซังนะครับ คำนวณได้เลข 0 ก็ดับผ่านนะครับ หวยออก 58 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้เลข 2 นะครับ คำนวณได้เลข 2 วันที่ 1 เดือน 10 ปี 2568 สูตรคำนวณดับล่าง ต่อมาก็ดับคู่ล่างนะครับ ดับคู่ล่างงวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 0440 ก็ดับผ่านนะครับ หวยออก 58 งวดใหม่ก็คือ 3 ใบด้านบน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 2662 นะครับ 26 แล้วก็ 62 ต่อมาจะเป็นแนวทางดับ 10 บนของแอดชวโรจน์นะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้เลข 7 ก็ดับผ่านนะครับ หลัก 10 เป็นเลข 4 สำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้เลข 0 นะครับ คำนวณได้เลข 0 แนวทางดับ 10 บน ต่อมาก็แนวทางของแอดสตางค์นะครับ ดับล่างไม่น่าลงทุน งวดที่ผ่านมาก็ดับผ่านนะครับ ไม่มี 58 ทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็คือใบนี้นะครับ วันที่ 1 เดือน 10 ปี 2568 ตัวดับของอาจารย์ที่คำนวณได้นะครับ มี 45 87 16 58 แล้วก็ 61 อีกแถวหนึ่งนะครับ มี 32 90 74 29 แล้วก็ 03 แนวทางดับล่างไม่น่าลงทุนของแอดสตางค์ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆ ข้อมูลเลยครับ